จับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อนย้อนเรื่องเก่าเล่าความหลังฟังเพลงหวานกับรายการข่าวเช้ากับเจ้านางทางสวท.ตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์
ฟังข่าวเช้ากับเจ้านาง ย้อนเรื่องเก่าแล้วเล่าความหลัง จับประเด็นข่าวเล่าประเด็นร้อน เรื่องราวบ้านเมืองต้องรู้ทัน เจ้านางมาฝากทุกท่าน ฟังเพลงหวานข่าวเช้ากับเจ้านาง ฟังเพลงหวานข่าวเช้ากับเจ้านาง ฟังเพลงหวานข่าวเช้า กับเจ้านาง
คุณผู้ฟังค่ะในช่วงของเหล่าข่าวเช้าตรังค่ะวันนี้เจ้านางนะคะมีข่าวดีค่ะเรื่องของการตรึงต่อไม่รอแล้วนะคะคงราคาแก๊ส NGV ต่อไปอีก3เดือนถึง15มิถุนายน 2565 นี่คือเกิดจากความร่วมมือของรัฐบาลโดยกระทรวงพลังงานกับผู้ค้าปลีกก๊าซธรรมชาติ NGV อย่างบริษัทปตท.ในการคงราคาขายปลีกก๊าซ NGV มาอย่างต่อเนื่องล่าสุดยังคงราคาขายเดิมไปอีก3เดือนไปจนถึง15มิถุนายน 2565 ซึ่งจากเดิมเนี่ยมันหมดเขตไปแล้ววันที่15มีนาคมที่ผ่านมาใช่ไหมคะคุณผู้ฟังแต่นี่เขายังตรึงราคาเอาไว้ต่อไปอีก3เดือนไปหมดเขต15มิถุนายน 2565 แบ่งเป็นราคาขายปลีกสำหรับยานยนต์ที่15 บาท 59 สตางค์ต่อกิโลและก็ราคาขายปลีก NGV เพื่อลมหายใจเดียวกันสำหรับคนที่ขับแท็กซี่ในกรุงเทพปริมณฑล13 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในสถานการณ์ราคาพลังงานในปัจจุบันและการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ด้วยค่ะคุณผู้ฟังค่ะนอกจากนี้ยังมีเรื่องสำคัญนะคะก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์เตรียมวงเงินอีก500ล้านบาทจัดทำโครงการบ้านอยู่ดีมีสุขครอบครัวอสม.เพื่อให้อสม.หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านได้มีที่ดินปลอดภาระหนี้ก่อสร้างบ้านวงเงินกู้ต่อรายไม่เกิน 700,000 อัตราดอกเบี้ย 1.99% ต่อปีใน4ปีแรกระยะเวลาการกู้สูงสุด40ปีกรณีทันกู้ 700,000 นะคะผ่อนแค่เดือนละ 2,900 บาทเท่านั้นวันนี้ใครสนใจพี่น้องอสม.ยื่นข้อสินเชื่อกันได้ฟรีค่าธรรมเนียม4ประเภทค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ค่าประเมินราคาหลักประกันค่าจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนองยื่นกู้และทำนิติกรรมภายในวันที่30ธันวาคมปี 2566 เพราะฉะนั้นข่าวนี้ข่าวดีนะคะ รัฐบาลดำเนินการเรื่องนี้ เพื่อให้สมาชิก อสม. ที่ต้องการขอสินเชื่อสามารถลงทะเบียนแสดงความจำนงที่ประธานกลุ่ม อสม. ในแต่ละพื้นที่ หรือท่านจะสอบถามได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ของจังหวัดตรัง เราอยู่หน้าโรงแรมธรรมรินทนา นี่คือถ้า อสม. อยากมีบ้าน ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดให้ ไปถามเลยค่ะ สินเชื่อบ้านอยู่ดีมีสุขที่ผ่อนเริ่มต้นที่ 2,900 บาทต่อเดือน กรณีท่านกู้ไม่เกิน 700,000 นะคะ คุณผู้ฟังค่ะ นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ นะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในช่วงนี้กับรายการข่าวเช้ากับเจ้านางค่ะ
คุณกำลังฟังรายการข่าวเช้ากับเจ้านาง สวท. ตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์